ความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายนักเตะล่าสุด มีรายงานว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจไม่ยื่นข้อเสนอ 25 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวมาร์ค เกฮีกองหลังทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลซในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ แม้มีโอกาสได้ตัวในราคาลดพิเศษ แต่หงส์แดงเลือกจะรอคว้าฟรีหลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้าแทน ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเกือบได้เซนเตอร์วัย 25 ปีมาร่วมทีมแล้ว หลังตกลงค่าตัวกับพาเลซได้ที่ 35 ล้านปอนด์ โดยตัวนักเตะถึงขั้นเดินทางมาตรวจร่างกายที่เมอร์ซีไซด์เรียบร้อย แต่ดีลต้องล่มลงในวินาทีสุดท้าย เนื่องจากพาเลซไม่สามารถหาตัวแทนกัปตันทีมได้ทัน ก่อนปิดตลาดช่วงซัมเมอร์ อย่างไรก็ตาม หลังตลาดปิดไม่นาน พาเลซยอมปรับท่าที ลดค่าตัวของเกฮีลงมาเหลือเพียง 25 ล้านปอนด์ พร้อมปล่อยออกไปในช่วงเดือนมกราคม แต่ตามรายงานจากพอล จอยส์นักข่าวชื่อดังของ The Times เมื่อวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมา ระบุชัดเจนว่าลิเวอร์พูลจะไม่กลับไปทาบซื้อในตลาดรอบนี้ลิเวอร์พูลจะไม่เดินหน้าเจรจามาร์ค เกฮีในเดือนมกราคม พวกเขาต้องการเซ็นฟรีหลังหมดสัญญากับพาเลซเท่านั้น พอล จอยส์ยืนยัน สถานการณ์นี้ทำให้ลิเวอร์พูลเลือกวางแผนระยะยาว โดยหวังเซ็นเกฮีแบบไร้ค่าตัวหลังจบฤดูกาล แม้เสี่ยงสูงที่ทีมอื่นจะตัดหน้า เพราะตามกฎบอสแมน เกฮีสามารถเจรจากับสโมสรนอกอังกฤษได้ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไป นอกจากยูเวนตุสและบาร์เซโลนาที่จับตาใกล้ชิดแล้ว ยังมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็พร้อมลงสนามแย่งเซนเตอร์ดีกรีทีมชาติอังกฤษรายนี้เช่นกันสำหรับลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่ สล็อตพวกเขาเพิ่งสร้างความฮือฮาไปแล้ว โดยการทุ่มเงินถึง 125 ล้านปอนด์คว้าอเล็กซานเดอร์ อิซัก หัวหอกทีมชาติสวีเดนจากนิวคาสเซิลกลายเป็นสถิติใหม่ของพรีเมียร์ลีกและยังต้องการเสริมแนวรับเพิ่ม เพื่อสร้างทีมให้แข็งแกร่งรอบด้าน คำถามคือ การเลือกรอเกฮีฟรี ถือเป็นกลยุทธ์ที่คุ้มค่า หรือเป็นความเสี่ยงเกินไป เพราะหากปล่อยให้บิ๊กทีมยุโรปอย่างยูเว่หรือบาร์ซ่าเข้ามาตัดหน้าลิเวอร์พูลอาจพลาดเป้าหมายสำคัญในแนวรับไปอย่างน่าเสียดายก็ได้ แฟนหงแดงล่ะ คิดว่าทีมควรทุ่มเงินทันที หรือรอเซ็นฟรีแบบที่สโมสรวางแผนไว้ แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปกันจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ